ตะกั่วที่ใช้ตะกั่วเท็กซัส7กรัมนะจ๊ะ สาย Revolution P1 9นะครับ Shock Lead Not Code 20 ปอนด์จากค่าย BPO ถีบน้ำอยู่นี่นี่ รอกไคโด KD 15 เบอร์ 2000 นะครับ จากค่าย BPO นะครับ กิฟล็อกสแนปเบอร์ 1 ครับ โดนแล้วครับ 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 วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ หาอยู่นานครับ แต้มที่2ถ่ายรูปก่อน สวย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ